Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS นะครับผมและระบบ Android นะครับผมหากใครสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของ LUNG YUT นะครับจะได้รับส่วนลดจากแพ็คต่างๆไปอีกนะครับผมเติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับผมโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ID ป้ายเหลืองนะครับผมซึ่งมีน้องทางบ้านนะครับผมบอกว่าให้ลุงเนี่ยสุ่มกาชาให้หน่อยนะครับ Ruby อยู่ใน Android นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ ถือว่าเป็นการ test ดวงนะครับผมซึ่งน้องเขาจะให้สุ่มหมดเลยนะ 5,400 Ruby สุ่มตู้เกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมขอไป test ที่300ก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมโอเคครับผมมาตู้จินซีนะครับผมกับ เทสลานะครับผม300 Ruby เปิดไปก่อนแล้วค่อยไปเกียร์นะครับคือน้องเขาบอกไว้แบบนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม300ฮะท่านผู้ชมจินซีห้องเต้นะครับผมหรือว่าจะเป็นสินอะไรนะจินซีห้องเช่ากันแน่ครับผมเปิด เทพประยุทธ์นะฮะ โอ้โหพี่มาดอนน่านักโต้คลื่นแม่มดน้อยฮะตามด้วยต่อไม้ลีโอนาร์ดโอ้โห เทพประยุทธ์ก็มารถขนแตงโมก็มีเรียบร้อยครับดอกแรกอย่าเกลือเลยครับผมดอกแรกนะครับผมโอเคครับผมไป ตู้เกียร์เลยนะครับผมขอลั่นเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนมา จัดไปครับยกเลิก ไม่ยกเลิกครับดอกเดียวไปเลยครับ <laughs> กดข้ามครับท่านผู้ชมมันจะแหลกๆหน่อยว่ะทุกคนมันแหลกไหม ทุกคน ภาพมันแหลกๆสั่นๆไหมดูดิ โอ้นะโอเค ก็ อย่างเกลือเลยเพื่อนมาไปกันต่อครับผมมาลุยครับ หมุนด้วยคอมผมไม่ได้เล่น BlueStacks นานนะครับรู้สึกว่ามันเป็นแบบสั่นๆเลยนะสั่นๆเลยนะทุกคนจัดไปไม่เป็นไรครับลุยกันต่อครับขอกดข้ามเลยนะปั๊มเรียบร้อย อย่างเกลือเลยครับน้องชาย <laughs> ถ้าเกิดน้องได้มาดูคลิปนี้ก็บอกไว้เลยว่าลุงเนี่ย สุ่มให้แบบเต็มที่แล้วนะ มาเดี๋ยวขอไปใช้สูตรหน่อยเปิดไปเลยบรัมไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหน้องป้ายเหลืองกูจะเกิดปะวันเนี่ยเดี๋ยวขอไปตั้งตัวใหม่ก่อน จริงๆเวลป้ายเหลืองเนี่ยมันต้องได้แล้วนะมันต้องได้เดี๋ยวไปดูตัว2ดาว3ดาวก่อนนะจะมีหรือเปล่า เนี่ยไปกดออกมากดออกมา กดออกมาแล้วก็ดู2ดาว3ดาวมีป่ะ ไม่มีแน่เอามีอยู่อ่ะเอาโคนี่ไปแล้วกัน มาตัวอวยของเกม LINE Rangers นะครับผมมาจัดไปครับซึ่งเป็นตัวละคร LINE Friend เลยนะครับผมมาลุยกันต่อครับสุ่มเกียร์กันต่อครับผมน้องชาย ขอธนูสัก3อันไป ธนูสัก3อันไปเบิร์ด อย่างรั่ว ยกเลิกครับผมยกเลิก3ครั้งแล้วไปครับมาลุยกันครับ ลุยครับ เปิด อะไรครับพี่ อย่างเกลือจัดไปครับไปกันต่อครับ มาโอ้โห อะไรวะ ไม่ได้เข้า BlueStacks นานครับเป็นเสียงแบบนี้ปะเปิดโอ้ อะไรเพื่อน อย่างเกลือรอบที่38มาไปกันต่อครับทุกคน ลุย โอเคกดข้ามครับโบรโอ้โห อะไรวะ 5,000 บี้ไม่ได้สักชิ้นรั่วเลยน้อง โอ้ my god มาลุยครับเปิด โอ้โหเฮ้ย เอาจริงดิ อย่านะ <laughs> โอ้ไปกดตู้ไม่รวมดีกว่าไหมเนี่ยแบบเนี้ย มา ไปเปิด โอ้เฮ้ย เฮ้ยถ้าใครได้ดูคลิปนี้กูบอกเลย น้องคนนี้ดวงโคตรเกลือไม่ใช่ผมนะดวงน้องนะไม่ใช่ดวงผมเปิด ไอ้ ไม่ออกจริงๆว่ะ 3,000 สุดท้ายครับผมเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องก็เปิด โอ้โหหลายหลายโหร้อยหือเลยนะเนี่ยมาไปกันต่อทุกคนไม่เป็นไรครับมันอาจจะออกท้ายๆก็ได้อาจออกท้ายๆก็ได้นะเอาจริงสาระเปิด อย่าเกลือเกลือจริงมา สงสัยต้องรีเกมว่ะเปิด เอาว่ะ งานนี้กูโดนด่ายับบอกเลย จัดไปเปิด โอ้ยถ้าไม่ได้สักชิ้นนะโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับน้องโอ้โหน้องพี่เกลือเกินเปิด หีบสุ่มเลขมา แม่งยังไม่ได้อะไรเลยครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยถามจริง เปลี่ยนภาษาไป เปลี่ยนภาษาก่อนเปลี่ยนภาษาไปภาษาจึงกระดุยกุยจึงกระดุยนะมันจึงกระดุยมาไป เปลี่ยนภาษาครับผมทุกคน รั่วจัดรั่วจริงครับขอรีเกมโดยการเปลี่ยนภาษาครับซึ่งเข้าเกมมาเป็นอพอลโลนะครับผมโอ้โหอะไรวะน้อง ไอดีน้องมันจะเกลืออะไรขนาดนี้เฮ้ยฮัลโหล ป้ายเหลืองนี่มันต้องออกแบบยับยับแล้วนะมันต้องออกแบบยับยับแล้วนะโอ้โห ไม่ใช่แล้วมา ไปกันต่อเลยจังหวะนี้ โอเคตู้เกียร์จัดไป มาลุยเลยครับไม่พูดเยอะเจ็บคอเปิด <laughs> อุ้ยน้องพี่ไม่เคยเกลือแบบนี้มาก่อนเลยนะน้องชายมา ไปกันต่อไปกันเปิด แม่ <laughs> พี่ขอโทษน้องชาย เปิด โอ้โหเพิ่งออกมาชิ้นเดียวแล้วเป็นชิ้นกากด้วยทุกคนโอ้โห เกียร์ลดความเสียหายมึงเอามาทำไมก่อนจาน จัดไป เปิด ธนูทวยธนูธงอะไรไม่มาเลยว่ะ โอ้โห โคตรเกลือมาไปกันต่อครับไม่เป็นไรครับ หนทางยังอีกยาวไกล หนทางยังอีกยาวไกลโอ้โหเปิด ไม่นะ น้องน้องไม่นะ โอ้ เปิด ชิปแล้วเหลือ600ว่ะ เฮ้ย ถามจริงเหอะ สุดจัดสุดจริงความเกลือโอ้โห ไม่ออกสักชิ้นออก7 ดาวชิ้นเดียวแม้แต่เกียร์กบ ก็ไม่มี โอ้โหน้อง น้องโอ้โหพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ ไม่มีอะไรจะมาบรรยายอีกแล้วโอ้โห ไม่ได้สักชิ้น เป็นไปได้เหรอวะเพื่อนโอ้โห ทุกคน สุดแล้ว LUNG YUT สุดแล้วแต่วาสนา โอ้โหครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่เปิดให้ทางบ้านแล้วไม่ได้เกียร์สักชิ้นระหว่างทางมา ขออนุญาตเปิดกล่องเลยว่ะถ้าซวย ก็ซวยให้สุด ถ้าซวยก็ซวยให้สุดนะทุกคนโอ้โหแล้วเข้าเกมเป็นเทสลาด้วย2กล่องเนี้ย ขอ8 ดาวทั้ง2อันได้ไหม เพื่อเป็นรางวัลปลอบใจให้น้องชายของผม น้องชายคนนี้น้องชายที่ดึกดึกดื่นก็ทักมาให้ลุงเปิดให้ มา จัดไปกันได้3 ครั้ง1 2 3เปิดโอ้7 ดาว น้องโอ้โหกูขอโทษหลายครั้งแล้วเนี่ย1 2 3โอ้มาชิ้นหนึ่งว่ะ โอเค ชิ้นหนึ่งก็ยังดีว่ะทุกคน โอเคถ้าไม่ได้6ดาวผมก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปิดเกียร์ให้กับทางบ้านนะครับผมขอโทษอย่างแรงเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองของแบบนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ทักมาครับผมพร้อมจะลั่นให้เสมอนะครับ 5,000 RUBY ครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย